บัดนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบเจ็ด ตรงกับวันที่ สี่ เดือน สอง สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านายวิบูลย์ สินภัย ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แด่องค์พระวัมปิติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตรังครูบาอาจารย์ผู้มีผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาบันดาลจิตข้าพเจ้า ให้เป็นสมาธิอันควรแก่การสาธยายมนต์ต่อไป บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักกาวะเกสุอัตตาคทันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชาสสุสุนัน เอาใหม่ สมันตาจักกาวะเกสุอัตตาฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชาสาสุนันตุสังฆโมกทังสเคกเมจรุเปสิริคาตะเคจันติเกวิมาเนทีเปรัตเตจะคัมมิตลุวนาคาเน เคหวัตุพีเคเตภุมาจยันตุเทวาชราสระวิสเมยะคาชมันนาคาทิทันตาสติเกยังมุนิวราชนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลยมทันตาธรรมสวนากาโลยมทันตาธรรมสวนากาโลอายัมปทันตา บทสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอาทายสัพพะปารินังปุเรตวาปริสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวชนะมหาโหตุสัพพุปทวา มหาการุณิโกนาโถ หิตายสัพพะปารินังปุเรตวาปริสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวชนะมหาโหตุสัพพุปทวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพะปารินังปุเรตวาปริสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวชนะมหาโหตุสัพพุปทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิโอทุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอาระหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภูยินะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆจาอะระโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตระโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิโอทุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอาระหันเตหิทัสสหิโลกธาตุหิเทวตาเยภูยินะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆจา อ๋อยานุนามยัมปีนะภควาเตนุปสักเมยมะอุปสักมิตวาภควโตสติเกมันเจคาถาปัสเสยมติ อรโขตาเทวตาสยถาปินามาภรวาปุริโสสมจิตังวาพหังปัสสารยปัสสาริตังวาพหังสมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระตุปตุระหังสุ อรโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังกังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคนังกภาสิมหาสมโยวานสมิงเทวกายาสมาคตาคตมะอิมังสมาสมยังทกิตาเยวะอปดาชิตาสังคันติ อรโขปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคนังกภาสิตตระภิกขโวสมาหังสุจิตังอัตโนจุกามกังสุ จระทีวันเนตานิคาเหตวะอินทรียานิรักขันติปฏิตาติ อรโขปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคนังกภาสิ เช เชรวากีรังเชรวาปริคาอิทักขินังโอหจมาเมชาเตจรันติสุทาวิมานาจกุมัตตาสุทันตาสุสุนคติอรโขปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคนังกภาสิเยเกจิพุทธังสรณคตาเสนเตมิสันติอภยภูมิมหายมนุสังเทหังเทวกยังปริปุเรสันติติอรโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัศนยภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงติตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมายวัเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตริเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัตตานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธัสเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวัเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสมิภิกขเวเทวกยนังนามามิกิติสมิภิกขเวเทวกยนังนามามิเทสิสมิภิกขเวเทวกยนังนามามิตังสุนาถาสาธุกัมมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวังปเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควะเอตทโวจะ สิโลกัมมนุกัสสามิยถาภูมาตสัตติตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสักดินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาธรรมนัสสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวะเรกปีทเวตโตวมันติสัทธาสวเกสรเนรเต เทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุโลหุยานังอมรุสานาศาสนังอเปเกสตมารักขุสหสังอาทาสัตริสตังเอเกสหสานังอมรุสานามาทักสุง อเปเกนะตมาทักขุงทิสาสภาอุภาอหุงจันจาสพังอภิญญายาวคิตวานาจกุมาตโตมันติสัทธาสวเกสรเนรเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถ ภิกขโวเยโพหังกิติสามิคิรทิอนุปโส สัตตสหสาวายขาภุมากปิยทวายทิมันโตสุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกุณาสมิติงวนัง ชะสหสาเหมาวตายขานานันโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกุณาสมิติงวนัง สตาคิดาติสหสายขานานันโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกุณาสมิติงวนัง อิเจเตโสคาสาสหสายขานานันโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกุณังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานันตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกุณังสมิติวนังกุมพิโรราชาหิโกเวปุรสานิเวสนังพิโยนังสัตหสหัสสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาหิโกโสบาคาสมิติงวนังปุริมาจาทิสังราชาทัตตัตโทปัสสาตติขันธพานังอธิปติมหาราชายสติสุบุตปิสัตตาภะโวอิธรรมนามะพระราอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกุณังสมิติวนังทักขินาจาทิสังราชาวิรุโหตปาสตติกุมภานังอธิปติมหาราชายสติโสบุตปิสัตตาภะโวอิธรรมนามะพระราอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกุณังสมิติวนัง ปัจฉิมจัตทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิสัตตาภะโวอินทมนามะพะไรอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมทานาอภิกามุภิกุณาสิปิติวนังอุตตรจัตทิสังราชาวิ กุเวโรตปปัสสติยาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิสัตตามหาโร อิทัมมนามะพะราอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมทามนาภิกามุภิกุณังสิมิติวนังปุริมาทิสังทัตตารัตโทรกินนาวิรุหกกุปชิมนาวิรุปโขกุเวโรอุตรทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุรทิสาทัตนมานากังสุวเนกปิอทเวเตสังมยวิโนทัสสะอาคูวายนิกาสทามายากุเวนทุเวเททุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามาเสโถจักกินุมันทุนิมันทุจะปนโทอุปมักโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตเสโนจะคันตโพนโคราชาชโนสโพอาคูปัจจติโขเจวติปุรุเสวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันสภาระ คณภาสหราชุพีโมธมานาภิกามุภิกุณาสมิติวนังอาหาทุนาสภานาคาเวสราสหตาชกากภาสตราอาคุปยคาสายติปิยมุนาทตาระคาจะอาคุนาคายาสสิโนเอรวโนมหานาโคสุปคาสมิติวนังเยนะคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาวาคิวิสุจิจักขูเวหายสาเตวนามัชปตตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังวยธานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมามากาสิพุทโธธนาหิวจาหิอุวหายันตานาคาสุปนาสนามากังสุปุทัง ชิตาวชินาเทนะสมุทังอสุราสิตาวา พาตโรวาสวัสเตเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชาปวิสมาอาสุราสระเวคาสาเวปาเจติสุจิติจามา ปหาราโทนมุจีสหสตันจาภริปุนตานัสเพเวโรจนามกาสินในสันนหิตวาพริงเสนังลหุพันธมุปาขมุสมายโยธนิปตันเตภิกุณาสมิติวนัง อาโปจะเทวาปฏิวิจเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมตยสาสหเวตากรุณากายิกาอาคุเทวายตสิโนหสเตทัสถากายาสเพนานันโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยตสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติวนัง เวนทุจะเทวาสารีจะอัสมาจทุเวยมาจะทัสุปนิสาเทวาจันทมคุปรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคุปรคิตานัคตานิ ปุรคิตวาอาคุมทวรากาวสุนังวาสโวเสโถสักโกวะคปุริโรสเตเตสถากายาสเพนานันโตนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวะนะมันโตยัสสิโนมุทัมมานาภิกามุภิกุณาสมิติวนังอัฏฐกุสาภูเทวาชลมคิสิขาลิวาอริกาจาโรชาจะอุมมาอุปาริปาสิโนวรุณาสหธรรมจะอโชตาจะอริสกาสุริยาริจราอาคูอาคูวาสวานเนสิโนเสเตถากายาสเพนานันติโน อิทิมันโตชุติมันโตวะนะมันโตยัสสิโนมุทัมมานาภิกามุภิกุณาสมิติวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาขิทาปุริกาอาคูอาคูมโนปุริกาอาถาคูดโยเทวาเยจริตวาสิโนปะระคามหายมหาวราคาอาคูเทวายสัสสิโนโรเสเตทาทากายาสเพนานันโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุณังสมิติวนังสุกาอรุมหาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณาตถามักตา คลากชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนอโยทิสาภิวัสติยสเตทาทากายาสเพนานันโตนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุณังสมิติวนัง เขมิยาดุสิตายามากันทกาจายสัสสิโนรพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมาลติโนอาคูอาถาคูปรณิมิตาเสเตทาทากายาสเพนานันโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุณังสมิติวนัง สเตเตเทวานิกายาสเพนานันตวนิโนนามาวยนะอาคังฉุนเยจันเยสติธาสหะปวุชจาติมัคคินาโอคติมนาสวังทักขิโมคตลังนาคันจัทวาสิตาสิตังสุภามาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมโตสหัสสานุกุมารโลติโสจโทบาคาสมิติโกนังสหสหัสพามโลกานามาภามปิติจติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโส จเตสะอิสระอาคูปัญเจกาสวัตติโนเตสัจจมัชโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจาสเพภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมรเสนาภิกาวิปัสสะกันหาสัมมัติยังเอถาคันธาสะปันทัสสะลาเขนะปัตตัมรุโวสมตาปริวาเรธามาวมุจิทักโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังเบสยิปนินาตรามหัจจะสลังกตวานะเพระวังยถาพุสโกเมโคธนยันโตสุจุโกตถาโสปิตวัตติสัพพุทโธสยังวเสตัญจาสัพพังอภิญญายาวะคิตวานะจกุมาตโตอมันตยิสัทธาสวเกสรเนรเตปรเสนาภิกันตาเตวิชนาธาภิกขโวเตจะอาตมามะกรุงสุรุหาพุทธศาสนังวิตาระหิปกามุงเนสังลมบะอิชยุงสัพเพวิชจาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนเอโมทังติสัพพุทเตหิสวกา เตชนะชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวารารายะปราเมสุราสิทธิพระมจอินทา จจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจัสพัมมชัยปสิทธิภวันตุเต ชัยชัยชนะนิชนะนิอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยชัยคาโคลโตลนิสัยนิเรสัยเสนาเมรุราชพลนรชิชัยชัยคัมภีรสมพีนาเคียนทะนาคีปีศาจจัปูตากาลีชัยชัยสิงคีสุธาธานามุขชาชัยชัยจำปาทินาคากุลคันโทกชัยชัยคัจคนนะจุลงสุกะละผู้ชงสีหพยคทีปา ชัยชัยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณะสุทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยชรณีตะเลสุสทาสุชัยยาชัยชัยธรณีสันตินสัทธาชัยชัยมังกลารัตยาภวเคชัยชัยวรุณยักเขชัยชัยรักเสสุรพุชาเตชาชัยชัยธรรมเมนคณาชัยชัยราชาธิราชชัยชัยชัยพัทวีสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโลหโลหลินเทวาชัยชัยพรหมาสุรโขชัยชัย นาโควิโรโกวิรุปโขจันทิมาทวิ อินโทจเวนัตโยจกุเวโรวรุโนปิจะอักขิวโยจะปชุนโหกุมารโรทัตตะโกอัฏฐรสะมหาเทวสิทธิตาปัสสะอัทโยเอสิโนสวกาสัพพาชัยราโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยกังเอเตนะ ชัยเตชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโถตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมรสะจะปาปิมโตบาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถา พามคณามเหสิโนชัยชัยโยปิพุทธศาสิริมโตยังมรสะจะปาปิมโตบาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะ ชัยโยปิพุทธศาสิริมโตยังมรสะจะปาปิมโตบาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธศาสิริมโตยังมรสะจะปาปิมโตบาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมรสะจะปาปิมโตบาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทพระโพธิตาชัยตถานาคาคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตยังมรสะจะปาปิมโตบาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังคปตโตปโมทติสคตังสุมังคลังสุปปะตังสุชิตังสุหโนสุมุตุโตจะสุจิทังพมจริสุปราคินังกายกัมมังวาจากัมมังปะคินังปะคินัง มโนกัมมังปะคิเนปณิทีเตปะคินาปะคิตคินานิตตวานารพัตเถปะคิเน เออัฏฐรัตถาสุกิตาวิรุหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทาสหาสเปหิยติพิยทุนันตุพนโตเยเทวาสวิงฐานเนทิกตาทิคายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสตานังรักขันตุชินะศาสนังอายากาจิปัฏนาเตสังปเพปุเรนตุสัมมโรรัถา ยุตากาเลปาวสตุวสังวสาวราหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมานิยามาสุตตัง เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนนาเทปินิกาสะอาระเมตตะระโขภควาภิกขุมันเตติภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสตุงภควาเอตถโวจะอุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิจตาธัมมานิมิตาสัพเพสังขารานิจติตังตถาคโตอวิสัพพุจติภิสเมติภิสัพพุชิตวาภิสเมตวาสิกติเทเสติปยาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขารานิจติ อุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิมิตาสพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตภิสัพพุจติภิสเมติอภิสัพพุจิตวาภิสเมตวา อธิคติเทเสติปยาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสพเพสังขาราทุกขาติ อุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิมิตาสพเพธรรมานัตตติตังตถาคโตภิสัพพุจติภิสเมติอภิสัพพุจิตวาอภิสเมตวาอธิคติเทเสติปยาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสพเพธรรมาอนัตตติ อิธัมมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ โพธิปันเทระคาถา อตีตังนาวาคมยานิปัทังเขนะคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมองสิ่งยังไม่ถึงยะติตังปยินันตังอปตจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งล่วงไปแล้วสิ่งที่ยังไม่ถึงสิ่งยังไม่ถึงปัจจุบันนัจจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังนิหังอสังกุปังตังวิทารุปโลเยบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่ายไม่แข่งในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมเรื่องนี้ให้ปุปงเถิดอาเชวกิจจามาตปังโกชัจยามะนังสุเวพึงทำความเพียรในวันนี้ใครรู้จะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้โนสังขารันเตเนนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนมาจุได้ผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีเราทั้งหลายเอวังยุหาริมาตาปิงอโหรันตัมมตานิตังตะเวปันเทรัตโตติสันโตจิกเตมุนิติพระมุนีผู้สงบไม่ได้บุคคลผู้มีปกติอยู่นี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านในวันกลางคืนแล้วว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดธรรมสังเวคปัญจเวกขณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาร สังเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นทุกข์ทนยากเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอย่างที่เป็นของตัวตนเราของตัวเรา อทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยังมริตพังเราจะตายพึงแท้ บานาปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตเราเป็นของเพียงไปที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวาตาโคริยสังเวชอายังกายโยจีรังร่างกายนี้มิตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนคปาสจวิญญาณชุดโทอขอทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติจันนอนทับอทวิงซึ่งแผ่นดินกลิงคารังอีวะประดุจท่อนไม้ท่อนฟืนนิรัตถัง หาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทวายธรรมิโนเมื่อเขาเกิดขึ้นแล้วเสื่อมเป็นธรรมดาอุปชิตวานิโรชันติ เคยเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสมโมสุโขคงเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจาสัพพะทั้งปวงกำลังตายอยู่มริสุจมริสเลที่ตายแล้วกำลังจะตาย จะเถวหังมริสามิแต่รู้จักตายเช่นนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอธาสังยโยความสงสัยในความตายย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายังกิจิ ยังกิจิกุศลังกัมมังสัพเพหิปเตหิกตังปุญญังโนนโมทันตุปุทันตุพนโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิกตาติกายุกาสตาโหนตุสุกิตาโหนตุทุกขาภุชันตุ มาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาภุชันตุสัพเพยติกาสุกิตาโหนตุทุกขาภุชันตุสัพเพยติกาสุกิตาโหนตุทุกขาภุชันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาภุชันตุสัพเพอาจาริยุปัชยาสุกิตาโหนตุทุกขาภุชันตุ สัพเพนักขัตตาสุกิตาโหนตุทุกขาภุชันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุทุกขาภุชันตุสัพเพสมาตินาสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทนาคถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทันเนนพรตุปุชิตาโสติงกโรเตตาวิหารวันทะเลเถระจมัชชานวกาสิกโว สารมิกาธนปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคามาจิสราสปานพุตตาสุกิตาพรตุเตชราพุชาเยปิชาสัมภวาสังเสรชาตาธโมปปาริกันยานิกังธรรมวรังปกิจเตสัมเพปิทุกขสักกโรตุสักขยัง ทัตุจิรังสตังธัมโมธรรมทาราชปุคลาสังโฆโหตุสมุโควาถายะจหิตายะจะอมเหระขันตุสัทธัมโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุธิงสปาปุณยามะธเมริยปวิเตปสันนาโหตุสัพเพปิสปนิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชันโต กาเรเทโวปอสตุวุธิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมชนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังระขันติปุตกังเอวังธัมเมนะราชาโนระบัชังระขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคถา ทุกขปตตาชนิทุกขาพยปตตาจนิพยาโสกปตตาชนิโสกาโหตุสัมเพปิปานิโนเอตาวตาจัมเหหิสัมปสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทรันตุตัทายา สีลังระขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขจันตุเทวตาคตา สุมังคลคถา โหตุสัพพังสุมังคลังระขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา เอาใหม่โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันเจยพลังอรหันตานันจเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันเจยพลังอรหันตานันจเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันเจยพลังอรหันตานันจเตชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันเจยพลังอรหันตานันจเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันเจยพลังอรหันตานันจเตชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันเจยพลังอรหันตานันจเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันเจยพลังอรหันตานันจเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันเจยพลังอรหันตานันจเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันเจยพลังอรหันตานันจเตชนะรักขันพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งคุณบุญด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่พระ วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเถิดสาธุ